บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โลกใต้น้ำ อันที่จริงเมื่อติงห้าวอได้รู้ว่าศิษย์ของฮั่วจอวินจริงๆแล้วคือหัวหอมัวเจี้ยนเขาเดาได้ทันทีว่ากู้ซิงเอ๋อไรที่หายตัวไปพร้อมกับหัวหอมัวเจี้ยนต้องอยู่ในเรือนจำสวรรค์กันทั้งคู่ ภายใต้คำสั่งของติงห้าวอสามองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ผู้สำเร็จราชการได้รีบช่วยกู้ซิงเอ๋อไรออกมาทันที เมื่อเผชิญหน้ากับกู้ซิงเอ๋อไรติงห้าวอไม่ได้ปิดบังตัวตนของเขา หลังจากพบกันในที่สุดติงห้าวอก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางและหัวหอมัวเจี้ยน เด็กหนุ่มอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจว่าสองคนนี้จะกล้าหาญเกินไปแล้ว ภายใต้สถานการณ์เหล่านั้นพวกเขากล้าที่จะเข้าสู่อาณาเขตของเผ่าปีศาจเพียงลำพังเพื่อเสี่ยงโชคที่จะได้พบกับฮั่วจอวิน และจากปากของกู้ซิงเอ๋อไร้ในที่สุดติงห้าวอก็เข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน เช่นการต่อสู้ของสำนักเมคาครามเป็นต้น ในช่วงเวลาเหล่านี้กู้ซิงเอ๋อไร้อยู่เคียงข้างติงห้าวอเสมอ ดังนั้นแล้วเด็กหนุ่มจะมองไม่เห็นหัวใจของสาวงามคนนี้ได้อย่างไร ทว่าเขามีภรรยาแสนหวานอยู่แล้วสี่คน ดังนั้นจึงไม่สามารถให้สัญญากับกู้ซิงเอ๋อไร้ได้ และไม่สามารถให้อะไรมากไปกว่าการสอนเคล็ดวิชาบ่มเพาะ หลังจากการปราบปรามของกองทัพตำหนักเทพเจ้าซึ่งรุนแรง ราวกับคลื่นสมุทรคลั่งกวาดล้างไปทั่วทั้งแดนทิศตะวันออก ติงห้าวอได้มอบทุกสิ่งให้กับผู้สำเร็จราชการแทนทั้งสาม เขาเชื่อว่าขณะนี้ไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกองทัพตำหนักเทพเจ้าและป่าสมุทรจะสามารถร่วมกันคลี่คลายปัญหาได้อย่างไม่ยากเย็น ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจไปยังเจ็ดสมุทรได้อย่างไร้กังวล ในขณะเดียวกันเมื่อกู้ซิงเอ๋อไร้ได้รับอิสรภาพคืนมา แม้ว่านางไม่ต้องการจากลาติงห้าวอ แต่จำเป็นต้องกลับไปที่ดินแดนทางเหนือโดยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นกู้เส้าชูพี่ชายของนางจะเป็นกังวล โชคดีที่ประตูมิติที่เชื่อมไปยังเจ็ดสมุทรอยู่ใกล้กับดินแดนทางเหนือ มันอยู่ที่เมืองชายแดนปากศิลาดังนั้นนางจึงสามารถใช้เวลากับติงห้าวอได้มากขึ้น ตอนนี้เมื่อเมืองปากศิลาอยู่ตรงหน้านางจนมองเห็นประตูได้ชัดเจน ในที่สุดนางก็จากไป เดินทางระวังตัวเราจะพบกันอีกครั้งเมื่อข้ากลับไปที่ดินแดนทางเหนือ ติงห้าวอปลอบโยนนางก่อนร่างเขาจะกลายเป็นเส้นแสงและพุ่งออกไปในระยะไกล ไกลออกไปทางตะวันตกของเมืองปากศิลา พื้นที่นั้นเป็นอาณาเขตของตระกูลอวี่ และไกลออกไปอีกมากกว่าทางตะวันตกเช่นเดิมเป็นพื้นที่มหาสมุทรของแดนมงคลแห่งเทพเจ้าซึ่งถูกเรียกว่าเจ็ดสมุทร สาเหตุที่ถูกเรียกว่าเจ็ดสมุทรเป็นเพราะสีของน้ำมีสีต่างกันเจ็ดสี พื้นที่ของเจ็ดสมุทรนี้กว้างใหญ่ ซึ่งใหญ่กว่าแผ่นดินของแดนมงคลแห่งเทพเจ้าหลายเท่ามีเผ่าพันธุ์จำนวนมากอาศัยอยู่ ถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าเผ่าสมุทรไม่สามารถอยู่รอดบนบกได้นานเกินไป เกรงว่าทั่วทั้งแดนมงคลแห่งเทพเจ้าอาจกลายเป็นโลกของเผ่าสมุทรไปแล้ว กู้ซิงเอ๋อไร้มองไปยังทิศทางที่ติงห้าวอลับสายตาอย่างอาวรณ์ นายหญิงกู้ข้ามแล้วพวกเราไปกันเถอะ ผู้ฝึกยุทธสิบคนจากกองทัพหิมะเงินคอยคุ้มกันกู้ซิงเอ๋อไร้ พวกเขาได้รับการคัดเลือกอย่างรอบคอบจากติงห้าวอเพื่อปกป้องนาง หนึ่งในนั้นกระแอมและเตือนด้วยเสียงต่ำ ออ อืม ได้เวลาไปแล้ว กู้ซิงเอ๋อไร้ได้สติพลางถอนหายใจก่อนจะโผบินขึ้นฟ้าไปพร้อมกับผู้คุ้มกันทั้งสิบพุ่งเข้าหาประตูมิติที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นใหม่ ตอนนี้ทั่วแดนมงคลแห่งเทพเจ้ามีประตูมิติใหม่ถูกสร้างขึ้นมากมาย ดังนั้นหากมีปัญหาใดเกิดขึ้นกองทหารตำหนักเทพเจ้าที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆไม่จำเป็นต้องไปรวมตัวกันก่อนที่เมืองหลวงอีกแล้ว ทุกคนสามารถเดินทางไปยังจุดหมายได้ตามต้องการทันที พลังของธาตุน้ำเหนือพื้นผิวเจ็ดสมุทรนั้นแข็งแกร่งกว่าดินแดนรกร้างทางใต้อย่างเทียบไม่ได้ ไม่เพียงเพราะที่นี่ไม่มีแผ่นดินและไม่มีเงาของเกาะ แต่ยังเป็นเพราะน้ำในพื้นที่นี้มีความแปลกประหลาดอย่างยิ่ง กระแสน้ำปั่นป่วนรุนแรงไม่รู้จบ ระหว่างเดินทางหูของติงห้าวอรับฟังเสียงทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นรอบกาย เขาได้ยินเสียงของกระแสน้ำอันรุนแรงไม่รู้จบ เมื่อมองไปรอบๆเห็นคลื่นสีฟ้าขนาดมหึมาอยู่ทุกหนทุกแห่ง ราวกับว่าโลกกำลังขึ้นและลงพร้อมกับคลื่น ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วยามเขาได้บินลึกเข้าไปในพื้นที่ทะเลนับหมื่นลี้ ระยะทางที่เขาบินล่วงลึกเข้ามาขนาดนี้มันถือว่าเข้าสู่พื้นที่ต้องห้ามสำหรับผู้ฝึกยุทธจากแผ่นดินใหญ่ สรุปสั้นๆคือเหล่าตัวตนต่ำกว่าขั้นเทพยุทธไม่สมควรเข้าสู่ทะเลลึกถึงระดับนี้ ไม่เช่นนั้นหากโชคร้ายไปเจอเจออสูรทะเลไม่ว่าจะเป็นขนาดใดก็ตามในบริเวณนี้ พวกเขาจะต้องตายไม่มีทางหนีรอดได้ แต่มีข่าวลือว่ามีสมบัติล้ำค่ามากมายในส่วนลึกของเจ็ดสมุทร ส่วนใหญ่คือวัตถุศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ไม่สามารถมีอยู่ได้บนบก รวมไปถึงสมุนไพรก็มี ดังนั้นเจ็ดสมุทรจึงดึงดูดนักผจญภัยมากมาย ทุกปีกลุ่มทหารรับจ้างขบวนพ่อค้าผู้ฝึกยุทธหรือแม้แต่กองเรือของเผ่าพันธุ์ต่างๆจะออกมาที่ส่วนลึกของเจ็ดสมุทรเพื่อล่าขุมทรัพย์ แต่ชะตากรรมสุดท้ายของสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ที่ล่วงล้ำเข้ามาคือถ้าไม่อยู่ก้นสมุทรก็ไปอยู่ในท้องของเหล่าอสูรทะเลแทน เจ็ดสมุทรนี้กว้างใหญ่และลึกลับสำหรับเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนบก มันเปรียบเสมือนดอกกุหลาบสีดำที่แปลกประหลาดและอันตราย แต่แน่นอนว่าอันตรายเช่นนี้ไม่มีผลต่อติงห้าวอ ข้าต้องคิดหาวิธีติดต่อเผ่าสมุทรก่อนแล้วจึงไปที่เผ่าเงือกไม่เช่นนั้นหากยังคงเวียนวนอยู่อย่างนี้ในพื้นที่เจ็ดสมุทรอันดูเหมือนไร้ขอบเขตข้าก็ไม่ต่างอะไรจากแมลงวันไร้หัวไม่รู้ว่าเมื่อใดที่จะได้พบหลี่อีรั่วกับคนอื่นๆติงห้าวอครุ่นคิดในใจ ทว่าทันใดนั้นเกิดเสียงดังและผิวน้ำตรงหน้าพวยพุ่งราวกับถูกระเบิดพริบตาถัดมาหนวดขนาดใหญ่สีเลือดโผล่ขึ้นปรากฏจากใต้น้ำและราวกับงูเหลือมป่ามันกวาดมาทางติงห้าวออีกทั้งยังพยายามมัดห่อและลากเขาลงไปใต้ท้องสมุทร ติงห้าวอสะบัดนิ้วอย่างง่ายๆ หนวดอันใหญ่โตที่ดูคงกระพันถูกตัดออกไปชิ้นๆราวกับว่าพวกมันถูกตัดขาดด้วยอาวุธมีคม ผิวน้ำเบื้องหน้ากลายเป็นสงบอีกครั้งอย่างรวดเร็ว แต่หลังจากผ่านไปอีกสามหรือสี่อึดใจ เสียงคำรามโกรธดังก้องออกจากใต้มหาสมุทร มันเป็นเสียงกรีดร้องที่โหดร้ายผสมไปด้วยโทสะกู่ก้องขึ้นเสียดฟ้า มหาสมุทรที่แต่เดิมสงบอยู่ชั่วครู่แปรเปลี่ยนเปลี่ยนเดือดพล่านราวกับน้ำเดือดอย่างฉับพลัน กลิ่นเหม็นเขียวผสมกับกลิ่นคาวเลือดกระจายไปทั่วบริเวณ อึดใจต่อมาผิวน้ำระเบิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างรุนแรง และหนวดสีเลือดหลายสิบก็พุ่งออกมาจากน้ำราวกับมังกรคลั่งหวังจะรัดคอติงห้าวอให้ตาย เดรัจฉานไม่รู้จักอยู่หรือตายเป็นอย่างไร ติงห้าวอสะบัดนิ้วของเขาเบาๆ ราวกับว่ากระบี่สวรรค์ฟาดฟันข้ามผืนน้ำ ทันใดนั้นผืนสมุทรถูกแยกออกเป็นรอยแยกที่มีความยาวหลายพันจ้างอ ราวกับว่ามหาสมุทรทั้งหมดถูกเปิดออก อสูรทะเลปลาหมึกยักษ์กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ทว่าด้วยร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารมันจึงไม่สามารถหลบหลีกได้ จึงถูกแยกออกเป็นสองส่วนจากตรงกลาง เลือดสีเขียวอมดำเข้มสาดกระเซ็น ส่งให้น้ำมหาสมุทรในรัศมีหลายพันจ้างอเปลี่ยนเป็นสีดำทันที นี่คืออสูรทะเลซึ่งมีพลังการต่อสู้เทียบเท่ากับเทพยุทธ์ หนวดของมันแต่ละเส้นแข็งแกร่งจนแม้แต่เรือรบขนาดยักษ์อาจถูกลากลงไปยังก้นมหาสมุทรได้ ทว่าโชคร้ายที่วันนี้มันพานพบกับตัวตนระดับสูงสุดเช่นติงห้าวอ ดังนั้นจึงถูกสังหารสิ้นในทันที อสูรทะเลในเจ็ดสมุทรส่วนใหญ่เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะใหญ่โตขึ้นตามและแข็งแกร่งมากขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่น่าเสียดายที่อสูรทะเลประเภทนี้แม้จะมีชีวิตอยู่มานานแต่สติปัญญาของมันกลับไม่เพิ่มพูน มันดำรงอยู่ด้วยสัญชาตญาณตามประสาเดรัจฉานเท่านั้น ไม่เช่นนั้นหากมีไหวพริบสักหน่อยก็ต้องรู้แล้วว่าติงห้าวอแข็งแกร่งเหนือล้ำกว่าตัวมันอย่างเทียบไม่ติด เมื่อหนวดแรกถูกตัดออกมันควรจะเลือกถอยแทนที่จะโจมตีต่อด้วยความโกรธ กลิ่นเหม็นนัก เสียเยโว่โผล่ออกจากมิติกลิ่นเหม็นที่ตลบอบอวนในอากาศตอนนี้ ทำให้มันสูญเสียความอยากอาหารอย่างสิ้นเชิง เดิมทีมันต้องการใช้ประโยชน์จากการที่ติงห้าวอมาเยือนเจ็ดสมุทรเพื่อกินอาหารทะเล มันน่าจะอร่อยหากเอาไปย่างก่อน ติงห้าวอรู้สึกขบขัน ในชีวิตที่แล้วเขาจำได้ว่าปลาหมึกย่างนั้นอร่อยมาก แต่ไม่รู้เลยว่าเนื้อของอสูรทะเลที่คล้ายปลาหมึกตัวนี้จะมีรสชาติอย่างไร ทว่าเสียเยโว่ส่ายหน้าไม่เห็นด้วยกับคำพูดของติงห้าวอ มันทำหน้าทำตาท่าทางไม่เชื่ออย่างรุนแรง ถ้าต้องการตามหาบรรดาเผ่าสมุทร เราไม่ควรบินหาเหนือผิวน้ำ เราต้องดำน้ำไปดูใต้พื้นสมุทรแทน ซึ่งแบบนั้นย่อมเจอเบาะแสบางอย่างบ้างแน่นอน ติงห้าวอมองดูมหาสมุทรอันปั่นป่วนอยู่ตลอด หัวใจของเขาสั่นไหวก่อนจะบินดิ่งลงไปใต้ผิวมหาสมุทรอย่างรวดเร็ว ทันใดวิสัยทัศน์รอบด้านเปลี่ยนเป็นมืดมิด เพียงไม่กี่อึดใจติงห้าวอดำลึกลงไปหลายลี้ซึ่งที่ระดับความลึกซึ่งแสงแดดไม่สามารถส่องมาถึงได้อีกต่อไปรอบด้านเป็นสีดำสนิททว่าเขายังสามารถมองเห็นแหล่งกำเนิดแสงพิสดารได้เลือนรางพวกมันริบหรี่เหมือนดวงดาวในคืนมืดมิดนั่นเป็นสัตว์ทะเลที่แปลกประหลาดและร่างกายของพวกมันสามารถให้กำเนิดแสงได้ด้วยตัวพวกมันเอง ติงห้าวอรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยในหัวใจ ปริศนามักกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของผู้คนจักรวาลและมหาสมุทรเต็มไปด้วยความลึกลับไม่รู้จบไม่ว่าจะเป็นในอดีตชาติหรือชีวิตนี้หัวใจติงห้าวอก็เต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะล่วงรู้ความลับของพวกมัน ติงห้าวอโคจรใช้ทักษะเนตรเจ็ดดาราลิขิตไปที่ดวงตาทั้งสองข้างส่งผลให้ดวงตาทั้งคู่ส่องทะลวงความมืดของก้นมหาสมุทรเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ทำให้สัตว์ทะเลนับไม่ถ้วนว่ายหนีด้วยความตื่นตระหนก ทุกอย่างรอบตัวติงห้าวอแจ่มชัดในสายตาทันที ตำแหน่งที่เขาอยู่ในเวลานี้ไม่ใช่ก้นมหาสมุทรที่แท้จริงแต่เขาอยู่ลึกมากซะจนเหมือนลอยอยู่ในสุญญากาศอันไร้สิ้นสุดความลี้ลับอีกประการของมหาสมุทรถูกเปิดเผยแก่ใจของเขาติงห้าวอรู้สึกว่าตนเองช่างเล็กจ้อยนักเมื่อเทียบกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เขายังคงดำน้ำต่อไปอีกนับหมื่นจ้างงอก่อนที่จะได้เห็นทิวทัศน์ก้นมหาสมุทรมันเป็นเนินเขาใต้ทะเลที่รกร้างมีพืชพันธุ์สีดำอ่อนเติบโตบนพื้นผิวสีน้ำตาลแดงเหล่าพืชสายพลิ้วไหวไปมาช้าๆตามกระแสน้ำใต้สมุทรที่บางเบาและเย็นยะเยือก ในมหาสมุทรที่ระดับความลึกนี้กระแสน้ำนั้นอ่อนโยนจนเกือบจะนิ่ง และยังมีสัตว์ทะเลแปลกๆว่ายไปมารูปลักษณ์ของพวกมันแปลกตาราวกับสัตว์ประหลาดนอกโลก เป็นการยากที่จะจินตนาการว่าพืชและสัตว์ชนิดใดที่สามารถเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นและแรงกดดันใต้ทะเลสูงสุดเช่นนี้ ทว่าติงห้าวอไม่ได้ดำดิ่งลงไปที่ก้นสมุทรแต่เริ่มพุ่งไปข้างหน้าด้วยระยะห่างเหนือก้นสมุทรราวร้อยจ้างอปลาคู่หยินหยางสีทองเงินกลายร่างเป็นสองปีกให้แก่ติงห้าวอและเพียงการกระพือปีกเล็กน้อยทำให้ระยะทางหลายร้อยลี้ผ่านพ้นไปในพริบตา ในเวลาเดียวกันสัมผัสเทพเจ้าอันยิ่งใหญ่ถูกปลดปล่อยออกไปครอบคลุมรัศมีหลายร้อยลี้ติงห้าวอสังเกตการเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นรอบด้าน บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ของขวัญจากฮั่วจอวิน ทั้งสามต้องการจะพูดแย้งแต่ติงห้าวอโบกมือและพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่อาจขัดได้ข้าตัดสินใจแล้วต่อจากนี้ไปความเป็นไปของตำหนักเทพเจ้าจะขึ้นอยู่กับท่านทั้งสามแต่แน่นอนว่าถ้าใครกล้าแข็งข้อข้าจะเป็นผู้ลงมือจัดการมันผู้นั้นเอง องค์ชายศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามต่างพูดไม่ออก ทันใดนั้นมีรายงานจากข้ารับใช้ว่าศิษย์สายตรงของฮั่วจอวินมาถึงแล้ว พาเขาเข้ามาติงห้าวอเอ่ยสั่ง ผ่านไปไม่นานนักติงปู้ซานและติงปู้ซื่อปรากฏตัวบนยอดเขาพร้อมกับชายผู้หนึ่ง เนื่องจากพวกเขาทั้งสองกังวลว่าจะมีเรื่องราวไม่คาดฝันเกิดขึ้นแก่ศิษย์ของฮั่วจอวิน ดังนั้นพวกเขาทั้งคู่จึงไปรับด้วยตัวเองพร้อมกัน เมื่อร่างศิษย์ของฮั่วจอวินปรากฏแก่สายตา ติงห้าวอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ เป็นเจ้าเองหรือ หัวหอมัวเจี้ยนรู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อย ผ่านมาหลายเดือนแล้วที่คนผู้นั้นรับเขาเป็นศิษย์ก็หายไปไม่โผล่มาให้เห็นหน้าอีกเลย หัวหอมัวเจี้ยนรู้สึกไม่ดีเมื่อนึกถึงครั้งสุดท้ายที่พวกเขาแยกทางกัน คำชี้แนะสุดท้ายเหล่านั้นมันคล้ายคำสั่งเสียซะเหลือเกิน ซึ่งทำให้รู้สึกไม่สบายใจ เมื่อตอนแรกหัวหอมัวเจี้ยนเกลียดชังและเป็นศัตรูต่อฮั่วจอวินอย่างยิ่ง ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเขาก็ค่อยๆรู้สึกถึงความเป็นห่วงเป็นใยที่ฮั่วจอวินมอบให้ มันเหมือนกับความรักของบิดาแม้ว่าฮั่วจอวินมักจะพูดอย่างดุเดือดและดูเหมือนอยากจะทรมานเขามากกว่าเป็นการสอนการต่อสู้ให้ แต่หัวหอมัวเจี้ยนสามารถสัมผัสได้ถึงความคาดหวังอันแรงกล้าและหัวใจที่อ่อนโยนผ่านคำพูดกับการแสดงออกที่เย็นชาของอีกฝ่าย ท้ายที่สุดหัวหอมัวเจี้ยนจึงเชื่อหมดใจว่าฮั่วจอวินแท้จริงแล้วกำลังทำสิ่งดีให้แก่ตนอย่างจริงใจ และพยายามผลักดันให้เขาก้าวหน้าไปในเส้นทางแห่งการบ่มเพาะในทุกวิถีทาง หัวใจของผู้คนถูกสร้างขึ้นจากความดี หัวหอมัวเจี้ยนค่อยๆยอมรับฮั่วจอวินเป็นอาจารย์แม้ว่าเขาจะยังเรียกฮั่วจอวินห้วนห้วนการแสดงออกภายนอกยังคงรุนแรงไม่ประนีประนอม อีกทั้งมักจะหาโอกาสทำให้ฮั่วจอวินรำคาญใจ แต่ลึกๆในใจของหัวหอมัวเจี้ยนนั้นแท้จริงแล้วเขามองว่าฮั่วจอวินเป็นดั่งสมาชิกในครอบครัวมาช้านานนและเป็นคนหนึ่งที่เขานับถือที่สุด ในขณะที่หัวหอมัวเจี้ยนใกล้จะตัดสินใจได้ว่าเขาควรจะไปคุกเข่าต่อหน้าฮั่วจอวินเรียกอีกฝ่ายว่าเป็นอาจารย์จากใจจริงเมื่อไหร่ดี ทว่าฮั่วจอวินกลับจากไปโดยบอกว่ามีบางสิ่งที่สำคัญต้องทำ แอและทิ้งคำชี้แนะไว้ให้มากมายจากนั้นฮั่วจอวินจึงจากไปและไม่กลับมาอีกเลย หัวหอมัวเจี้ยนรออยู่ที่ตำหนักเทพเจ้ามาหลายเดือนแล้ว ทว่าจู่ๆสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปมีข่าวแพร่สะพัดว่ามหาเทพจักรพรรดิจอมปลอมกับฮั่วจอวินล้มตายไปทั้งคู่ ขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในตำหนักเทพเจ้าเปลี่ยนแปลงไป แต่ผู้คนของฮั่วจอวินยังคงถูกมองว่าเป็นหอกข้างแคร่อยู่ ดังนั้นจึงต้องถูกกุมตัวไว้อย่างเข้มงวด โดยเฉพาะเขาที่เป็นลูกศิษย์สายตรงของฮั่วจอวินหัวหอมัวเจี้ยนกับผู้ใต้บังคับบัญชาที่ไว้ใจได้ของฮั่วจอวินต่างถูกนำตัวไปยังเรือนจำสวรรค์ ถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าทุกคนมุ่งความสนใจไปที่บัลลังก์เทพจักรพรรดิที่ยังว่างอยู่ จนไม่มีเวลาจัดการกับพวกเขาไม่เช่นนั้นพวกเขาคงจะตายไปหลายร้อยครั้งแล้ว วันนี้เรือนจำสวรรค์ถูกเปิดออกโดยกระทันหัน ยามแสงแดดส่องเข้าตาหัวหอมัวเจี้ยนถูกนำออกจากคุกและนำขึ้นมายังยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างที่ถูกพาตัวมาหัวหอมัวเจี้ยนเพิ่งได้รับรู้ว่าบัลลังก์เทพจักรพรรดิมีผู้นั่งแล้วเรียบร้อย เป็นผู้ใดกันที่เป็นเทพจักรพรรดิองค์ใหม่ เขาเดาอยู่ในใจแต่ไม่ได้ตื่นเต้นสนใจสักเท่าใด เขาเพียงแต่ต้องทำงานที่อาจารย์ของเขามอบหมายให้สำเร็จเท่านั้น ทว่าเมื่อไปถึงยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ เขากลับได้ยินเสียงที่คุ้นเคยหัวหอมัวเจี้ยนที่สงบในตอนแรกเงยหน้าขึ้นทันทีก่อนจะเห็นคนผู้หนึ่งซึ่งถูกห้อมล้อมโดยองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ทั้งสาม หนึ่งในคนผู้นี้จะต้องเป็นเทพจักรพรรดิของแดนมงคลแห่งเทพเจ้าองค์ใหม่แน่นอน หัวหอมัวเจี้ยนเคยเห็นมหาเทพจักรพรรดิจอมปลอมครั้งหนึ่งจากระยะไกลละมาแล้วและรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก ทว่ารัศมีของเทพจักรพรรดิองค์ใหม่นี้เลิศล้ำยิ่งกว่ามหาเทพจักรพรรดิจอมปลอมเสียอีก น่าเสียดายที่ขณะนี้ใบหน้าของเทพจักรพรรดิองค์ใหม่มีเงาดำเพราะคุกมืดแห่งนี้ จนเขาไม่สามารถระบุอายุและตัวตนของอีกฝ่ายได้ ฮั่วจอวินไม่เลวเลยขณะนี้ความแข็งแกร่งของหัวหอมัวเจี้ยนได้มาถึงขั้นมหายุทธแล้ว ดูเหมือนนะว่าฮั่วจอวินจะทุ่มเทให้กับศิษย์คนนี้อย่างแท้จริง ติงห้าวอลอบถอนหายใจ เมื่อเห็นว่าแท้จริงแล้วศิษย์ของฮั่วจอวินคือหัวหอมัวเจี้ยนซึ่งหายไปเป็นเวลานาน ติงห้าวอก็รู้สึกยินดีมากเขาสามารถกลับไปบอกพี่หัวหอหวายออันได้แล้วว่าหัวหอมัวเจี้ยนซึ่งเป็นเพียงผู้ฝึกยุทธขั้นราชันยุทธเมื่อตอนหายตัวไปขณะนี้ได้กลายเป็นมหายุทธแล้ว ชัดเจนว่าฮั่วจอวินต้องใช้ทางลัดบางอย่างสอนให้แก่หัวหอมัวเจี้ยนซึ่งเป็นโชควาสนาที่ผู้คนนับไม่ถ้วนล้วนต้องอิจฉา หากหัวหอหวายออันรู้เรื่องนี้เข้า เกรงว่าแม้แต่ตอนฝันก็ยังจะคงหัวเราะไม่หยุดหย่อน นอกจากนี้ติงห้าวอยังสามารถเห็นได้ว่าร่างกายของหัวหอมัวเจี้ยนเปลี่ยนไปมาก มันเกือบจะเหมือนกับร่างวิญญาณอัคคีโดยกำเนิด ในอนาคตเมื่อหัวหอมัวเจี้ยนฝึกฝนเคล็ดวิชาแขนงธาตุไฟ เขาจะยิ่งก้าวหน้ารวดเร็วเป็นทวีคูณ และถ้าโชคดีเขาจะไม่มีปัญหาเลยในการทะลวงสู่ขั้นเทพยุทธในอนาคต ทว่าขณะนี้ติงห้าวอยังไม่ต้องการที่จะเปิดเผยตัวกับเจ้าเด็กน้อยคนนี้ ทันทีที่เห็นหัวหอมัวเจี้ยนเขาก็ตัดสินใจที่จะปิดบังใบหน้าไม่เปิดเผยตัวตน ถัดจากนี้ติงห้าวอวางแผนไว้ว่าจะฝึกฝนเด็กคนนี้ให้ดีเพื่อให้ในอนาคตจะสามารถยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เจ้าเป็นลูกศิษย์ของฮั่วจอวินใช่หรือไม่ ติงห้าวอถามด้วยน้ำเสียงที่ถูกแปลงให้เปลี่ยนไปเพื่อปิดบังตัวตน ถูกต้อง หัวหอมัวเจี้ยนไม่ได้คุกเข่าแต่ตอบพร้อมกับเชิดคางขึ้นสูง ตำหนักเทพเจ้าได้บุกรุกดินแดนไร้ขอบเขตหรือฆ่าล้างผู้คนไปนับไม่ถ้วน ดังนั้นหัวหอมัวเจี้ยนจึงเป็นปฏิปักษ์ต่อตำหนักเทพเจ้าโดยสมบูรณ์ ส่วนการที่เขามาอยู่ในตำหนักเทพเจ้าเพราะถูกฮั่วจอวินบังคับ ฉะนั้นแล้วโดยสัญชาตญาณไม่ต้องการคุกเข่าต่อเทพจักรพรรดิองค์ใหม่ อาจารย์ของเจ้า เขาล่วงลับไปแล้ว ติงห้าวอบอกข่าวนี้แก่อีกฝ่าย หัวหอมัวเจี้ยนตะลึงค้างเมื่อได้ยินประโยคนี้ จากนั้นร่างกายของเขาสั่นสะท้านอย่างเห็นได้ชัดก่อนจะค่อยๆก้มศีรษะลงเขากำหมัดแน่นจนข้อนิ้วเปลี่ยนเป็นสีขาวพยายามอย่างเต็มที่เพื่อควบคุมอารมณ์ที่ปะทุ หลังจากนั้นไม่นานจึงค่อยๆสงบลง จากนั้นหัวหอมัวเจี้ยนเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ติงห้าวออีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเขาถามคำต่อคำ อาจารย์ของข้า เขา ใครฆ่าเขา ติงห้าวอถอนหายใจไม่ได้คิดจะปิดบังอะไรเขาบอกเล่าเรื่องราวคร่าวๆว่าเกิดอะไรขึ้น หัวหอมัวเจี้ยนตกตะลึงหลังจากฟังจบ เขาไม่คิดเลยว่าเรื่องราวต่างๆจะกลายเป็นแบบนี้กับอาจารย์ ร่างกายของหัวหอมัวเจี้ยนสั่นสะท้านอีกครั้ง เขากัดฟันกรอดข่าวการตายของฮั่วจอวินทำให้รู้สึกเหมือนกับท้องฟ้าถล่มลงมา เขาเคยสาปแช่งฮั่วจอวินหลายครั้งแล้ว แต่เมื่อได้ยินข่าวการตายของฮั่วจอวินเข้าจริงๆมันกลับรู้สึกเจ็บปวดหัวใจจนไม่อาจอธิบาย หัวหอมัวเจี้ยนต้องการล้างแค้นให้อาจารย์ แต่ไม่คิดเลยว่าฮั่วจอวินกลับลงมือฆ่าตัวตาย หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดหัวหอมัวเจี้ยนก็นึกอยากจะย้อนเวลากลับไปเพื่อจะได้มีโอกาสคุกเข่าลงต่อหน้าบุคคลนั้น โค้งคำนับและเรียกเขาว่า อาจารย์ น่าเสียดายที่มันเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว หัวหอมัวเจี้ยนรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรที่จะเป็นศิษย์ของฮั่วจอวินเลย อาจารย์ของเจ้านับได้ว่าเป็นยอดบุรุษอย่างแท้จริง ก่อนที่จะตายเขาเอ่ยพูดถึงเจ้าด้วยดังนั้นข้าจะไม่ทำให้เจ้ายากลำบากหรือหมิ่นเกียรติ เจ้าจะยังคงเป็นคนของตำหนักเทพเจ้า ข้าจะให้เจ้าเรียนรู้และฝึกฝนกับผู้สำเร็จราชการทั้งสามซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการเติมเต็มความปรารถนาสุดท้ายของอาจารย์เจ้า เช่นนี้คิดเห็นว่าอย่างไร ติงห้าวอมองหัวหอมัวเจี้ยนและถาม หัวหอมัวเจี้ยนก้มศีรษะลงและคิดอย่างจริงจังครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับข้ายินดี หากหัวหอมัวเจี้ยนไม่ได้ยินเรื่องราวของอาจารย์ตนเองเมื่อครู่นี้ และอีกฝ่ายเสนอทางเลือกอย่างอิสระว่าจะอยู่หรือไปก็ได้ เขาคงตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วว่าจะกลับไปที่ตอนเหนือของดินแดนไร้ขอบเขต ทว่าตอนนี้หลังจากได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดของฮั่วจอวินแล้ว เขารู้ว่าต้องอยู่เพื่ออาจารย์ ทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องแบกรับ เขาต้องตอบแทนความเมตตาของฮั่วจอวิน หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งหัวหอมัวเจี้ยนก็เอ่ยขึ้น ฝ่าบาทเมื่อตอนก่อนที่อาจารย์ของข้าจะจากไป เขาสั่งให้ส่งต่อข้อความให้แก่เทพจักรพรรดิองค์ใหม่เป็นการส่วนตัวหลังจากเสด็จขึ้นครองบัลลังก์เรียบร้อย นอกจากนี้ยังมีสิ่งของที่เขาต้องการให้ข้ามอบให้เทพจักรพรรดิองค์ใหม่อีกหนึ่งสิ่ง ทันทีที่ได้ยินประโยคนี้ติงห้าวอติงสิงฮอว่าและคนอื่นๆต่างงุนงงสงสัย นี่คือสิ่งที่อาจารย์ขอให้มอบให้กับฝ่าบาท หัวหอโมเจียนเปิดฝ่ามือไม่นานประกายเพลิงก็สว่างวาบขึ้นอยู่ชั่วพริบตา ก่อนจะดับไปเหลือไว้เพียงบางสิ่งที่ดูคล้ายกับม้วนภาพวาด มันส่องประกายและขยายจากขนาดเส้นผมเป็นขนาดเท่าแขน หัวหอโมเจียนมอบมันให้ติงห้าวอ หัวหอมัวเจี้ยนเก็บมันไว้อย่างระมัดระวังและปกคลุมมันด้วยปราณอัคคีในร่างกาย ดังนั้นผู้คุมจึงไม่อาจหามันเจอยามที่จับตัวเขาไปยังเรือนจำสวรรค์ สายตาของทุกคนจับจ้องไปของในมือหัวหอมัวเจี้ยน มันเป็นสิ่งที่คล้ายกับม้วนภาพวาดที่ถูกสร้างมาอย่างประณีตเลิศล้ำ มีสีโบราณเก่าแก่ไม่อาจมีใครมองออกว่ามันผ่านกาลเวลามานานเท่าใดแล้ว ติงห้าวอรับไว้แต่ขณะที่กำลังจะเปิดติงสิงฮอว่าดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างออกเจงออุทานขึ้นทันใด นี่มัน ข้านึกออกแล้ว ข้าเคยเห็นม้วนภาพวาดนี้มาก่อน มันเป็นแผนภาพค่ายอาคมทินกรสดับแสงสูงสุดทั้งสิบ มันคือกุญแจสำคัญในการใช้ควบคุมมหาค่ายกลนอกเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ หืม ติงห้าวอตกตะลึงม้วนภาพวาดนี้ดึงดูดความสนใจของเขาอย่างสมบูรณ์ทันที เขาเคยเห็นค่ายอาคมทินกรสดับแสงสูงสุดทั้งสิบมาก่อน มันเป็นค่ายกลที่มหัศจรรย์และงดงามที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา แม้แต่เทพกระบี่กับเทพดาบยังไม่สามารถเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของมันได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันน่ากลัวเพียงใด เมื่อติงห้าวอขึ้นครองบัลลังก์เขาไม่มีเวลาจัดระเบียบคลังแสงหรือเหล่าตำราในตำหนักเทพเจ้า เขาอยากจะได้แผนภาพค่ายกลนี้เช่นกัน และคิดว่าหากมีเวลาจะเข้าไปหามันในหอตำรา ทว่าไม่คิดเลยว่าม้วนภาพที่แท้จริงกลับอยู่ในมือของหัวหอโมเจียน ติงห้าวอค่อยๆคลี่ม้วนภาพออกแต่เมื่อกางจนสุดกลับไม่มีลวดลายเส้นใดปรากฏขึ้นเลย ทั้งม้วนเป็นสีดำสนิทแต่มีจุดไฟสีเงินกระพริบอยู่มากมายยากจะนับครบ เมื่อมองแอวบแรกมันดูเหมือนม้วนภาพนี้ได้ผนึกทั้งดาราจักรที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวเอาไว้ภายใน นี่คือสิ่งประดิษฐ์จากสวรรค์ไม่ใช่ม้วนภาพธรรมดา ติงห้าวอตระหนักรู้ได้ถึงบางสิ่ง ฉากของทางช้างเผือกบนม้วนกระดาษคือความลึกลับของค่ายอาคมทินกรสดับแสงสูงสุดทั้งสิบ ด้วยระดับการบ่มเพาะของติงห้าวอในตอนนี้ แม้จะมีแผนภาพค่ายกลอยู่ในมือทว่ายังต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำความเข้าใจความลึกลับของมัน เขาเก็บม้วนภาพไปและคิดจะศึกษามันอย่างละเอียดหลังจากนี้ คนอื่นๆที่เหลือทั้งหมดรู้สึกแปลกๆเล็กน้อย ตามหลักเหตุผลแล้วแผนภาพค่ายกลที่สำคัญนี้ควรอยู่ในมือของมหาเทพจักรพรรดิจอมปลอม ไม่ว่าฮั่วจอวินจะเป็นที่โปรดปรานเพียงใด เขาไม่ควรได้รับมันแต่เหตุใดฮั่วจอวินถึงมีมันอีกทั้งยังบอกให้หัวหอมัวเจี้ยนส่งต่อให้เทพจักรพรรดิองค์ใหม่อีกต่างหาก หรือว่าฮั่วจอวินรู้อนาคตล่วงหน้าว่าเทพจักรพรรดิองค์ใหม่จะต้องเป็นติงห้าวอ